ผักที่เฮาปลูก ซืนแล้ว ผ่านไป3 วัน ซืนหมอกกอกแล้ว อันนี้ผักกาดห่อผักกาดขาว อันนี้ผักกะหล่ำ กะหล่ำคะน้า คะน้าได้หน่อยๆเอามาแต่คำม่วง เอามาแต่สวนผักปาติก ป้าสี ได้บ่ถึงเครื่องแปลง ที่เหลือก็เลยเอาไอ้กะหล่ำมาใส่กะหล่ำเหลืออยู่นิดนึง ก็เลยปลูกใส่กันเลย อันนี้ที่ปลูกก่อน ก็หว่านผักซี่ไว้ พอกินเนาะ สะระแหน่ ผักบัว หอมป้อม ผักบัวแปลงหนึ่ง แปลงผักของเฮา ผักสวนครัว กินเหลือก็ขายมีคนซื้อก็ขาย พอกีวีกำลังหด เพิ่งลงเว้นมากเลยแวะมาบ้าน มะเขือ กำลังออกหมาก กำลังออกหมาก นี่ มะเขือเปราะ กำลังจับ หมากกำลังจับ ต้นมังคุด ต้นมังคุดสิได้กินบ่มังคุด ปลูกไว้ข้างต้นกล้วย 3 ต้น ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็อยู่หิมนั่น 1 2 3 3 ต้นที่ได้กินบ่บุ แปลงมะเขือ พาท่านผู้ชมชมแปลงผัก บักพริกกระจับแล้วบักพริก บักพริกกำลังจับ พริกพริกพริก หมากแล้ว เป็นหมากแล้ว หมากดกดก ถั่วที่มีแค่ปลูกไว้ ผึ้งโต ผึ้งใหญ่ซ้ำนี่ ปลูกไว้อ้อมข้าง อ้อมข้างหมากบวบ ปลูกไว้อ้อมข้างหมากบวบนี่แหละ ผักเมก3 ต้น ผักคะ ผักคะตัดกิ่งมันบ่ให้มันสูง ให้มันโปงยอดกำลังโปงยอด โปงยอดเต็มแล้ว
ยังไทยยัง
<laughs> ท้ายผัก
โอ้ยผักกันนั่นตัวนี้
<laughs> ท้ายผัก
ชะอมเลย
หลายอย่าง
เออไทย ตาแดงสิเกิดยอดไหม
ผักเม็ก จืนหมดแล้ว ติดหมดแล้ว ผักแป้น ผักแป้น มักอื้อ มียอมเดียวนี่ละมักอื้อก็ได้ นี่มังคุดต้นที่2มังคุดต้นที่3อึ๊บ พาชมสวนเนาะจ้ะ ช่วงนี้โควิด ไปไสบ่ได้ ช่อง Kiwi by Family บ้านเล่ากะ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับบ้านกะบ่ได้ไปชมบ้านเลยจ้ะ บ้านก็ได้ บ้านน็อกดาวน์ ช่วงโควิดยังบ่ไปไส อยู่ขอนแก่นก็ติดหลายรายแล้ว ก็เลยยังบ่กล้าไปไสมาไส อันตราย ลูกก็ปิดเรียนก็บ่อยากให้ลูกไปไสเนาะ มะเขือเทศ มะเขือเทศมีเทิงอัน มะเขือใหญ่ เฮ็ดยำเฮ็ด ต้มยำเฮ็ด ผัด เทิงมะเขือหน่อยตำบักหุ่ง ย่าเพิ่นสิเอาไปขายผสมกัน บัดนี้คนซื้อเขาเจ้ามัก เขาเจ้าว่าได้มะเขือเทศผสมเทิงได้ตำบักหุ่งเทิงได้ เฮ็ดยำเฮ็ดต้มยำ เขาเจ้าก็เลยมัก
สวัสดีครับท่านผู้ชม รดน้ำต้นไม้
นี่อย่างคือ โคตรค่าโคตรแน่แต่ต้นสัก
ต้นสัก
แค่น้อยกระบวมน้ำตาย
ต้นนี้ปลูกได้ ประมาณ6 ปี
6 ปีตีนี่6 ปี6 ปีใหญ่ซ้ำไหนนี่
ทำนี่ละ
ใหญ่กว่าขา
ง่าย
ใหญ่แล้ว
นี่แหละครับปลูก2ต้นตายต้นหนึ่ง
ต้นพะยุงกะพุ่นละเป็นจั่งซั้นละต้นพะยุง
โคน
ใหญ่แต่ว่าหักโคนเอียงเล่งเซงจั่งซั้นละ
หนึ่ง เขาติว เขาสมโมง สมโมง
ผักติ้วผักสมโม
ปลูก 3ต้นตาย2
เอา กีวีตัวนี้ นี่หยังกีวีเฮ็ดอีหยังนี่ใส่เอาหวัดดีครับทำไมลูก
หวาน
สวัสดีครับ
เอาโอ้รถสีลมเอาแม่จับให้เอาหวัดดีครับสองมือ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ไอโอโอ หน้าบ้านเป็นหยังแสลกแม่ได้ยินเสียงแสลกบ่ รถสีผ้าลมบ่ลูก
แต่ว่าคนไม่
ล้มไหม ไม่ล้มเหมือนแสลกเหรอ
ได้ ใช่
เอียงเอียงเหรอ เบรกแรงหรือว่ายังไง
ล้อไปชนกับปูน
นั่นชอบไปเหยียบที่มันไม่เรียบใช่ไหม
แต่ว่าฝนไม่เป็นไร
คนไม่เป็นไรใช่ไหม ระวังหน่อยนะ กีวีนะไม่ค่อยระวังเท่าไหร่นะลูก อ้าวกีวีมาแล้ว <laughs> เริ่มอีกว่าล่ะลูกเอ้าได้โตอีหยังไปน้ำนี่
ไปดู
ฮะ โอ้ยก็ได้อีหยังหลายโตแท้นี่ไปเที่ยวน้ำพี่กีวีตอนนี้ หืมอีหยังแน่นี่ใส่
มด
ใส่โอ้ยหมดได้หมดไปเที่ยวน้ำตอนนี้ อันนี้อีหยังนี่ลูก
จระเข้
กัดตากีวีกัดตึกตึกตึก
เรามีลิงมีสี
มีอะไรอีกสีเอาไปทำไมสี เจ้าสีไปทำไม <laughs> ไป เพื่อนไปไหนหมดแล้วเพื่อน
ไม่เห็นกลับบ้านน้องโป้ไปแล้วมั้ง
เหรอ เด็กอะไรขับรถจักรยานคันใหญ่จัง ฮะ
ขับเป็น
ขับเป็นเหรอ ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ ฟักแฟงแตงโมชัยโยหูหิว
ต้นกระท้อน กระท้อนเป็นหมากแล้วเป็นดอก
ฮะเป็นหมากคือเป็นดอก เป็นดอกกับ ย่านแต่ว่าได้เว้าว่าสิเป็นหมาก เป็นดอกสิจับบ่
จับก็หดน้ำอุ้ย
ดอกกระท้อน รอเบิ่งว่ามันสิหมากสิจับบ่ มะยมดกมาก เอ้ากีวีกะ กิ่งลิงกิ่งลิงมาอีกแล้ว โอ้ ขับรถแม่ตอนนี้ รถเจ้าของพังติลูก
รถถัง
รถตัวเองพังได้มาขับรถแม่
ซ่อม รถแม่ เหรอ
ฮะ
รถแม่เหรอ
นี่รถแม่นี่ กลายเป็นรถลูกขับเฉยเลย <laughs> ก็ขับลงไปสิเหยียบมะเขือ
ไม่ได้มาหมด
เสร็จแล้วจ้าตำบักหุ่งใส่ปูนาปูนาดอง ดองเอง ผักกับแบบนี้ผัก อันชะอมก็ผัก อิหยังก็ <laughs> คือซื้อผักหนอกบ้านเฮา
งอก
ซื้อทางการนี่ยัง
จาก ใบบัวบก
<laughs> ใบบัวบกส้มตำปูดองมะเขือเทศกีวีเก็บให้แม่มันยังบ่แดงปานใด สีเลยบ่มีสีสัน ผัดผักบุ้งมาแต่คำม่วงเก็บเทิงภูเขาตอนไปหาเขียด แบ่งผัด มันหลายก็เลยทยอยผัดแซ่บแซ่บอ่อนนี่นี่ เห็นยังสีเห็นดำดำเห็นบ่อันนี้แต่ว่าอ่อนไปเบิดแซ่บ ไก่ย่างวิเชียร กินสองคนผัวเมีย
ครับท่านผู้ชมมากินข้าวนำกันครับกินข้าวง่ายครับ
เสาเที่ยงร่วมกันโหลด
หลายแนวอยู่
กีวีกินอิ่มแล้วไข่เจียวกีวีบ๊ายบาย ครับจักรยานคันใหญ่ใหญ่ อันที่เห็นข้างหน้าก็สิเป็นบ้านยาเนาะจ้าเนาะ บ้านยา ยาตอนนี้ยาเอาเข่าไปให้อาอยู่หน้า เอาเข่าไปส่งอาแล้ว ก็เลยบ่ได้อยู่กินแต่ว่าก็แบ่งไว้ให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็มากิน
มันเย็นแล้วใกล้แล้ว
ไก่ก็เย็นเนาะซื้อมาฮ้อนๆ ค่าหนึ่งเขาค่าตำมะฮุงค่าผัดผักบุ้ง <laughs> เฮ็ดเอาเองเนาะจ้าเนาะบ่ได้ซื้อแต่ไก่ล่ะ ย่างบ่ทันดอก มาแซ่บๆน้ำกันจ้าบัดนี้ แม่แค่ก็สิขอตัวกินข้าวก่อน สวัสดีจ้า <laughs> มาจ้าแซ่บๆ
มาแซ่บๆท่านผู้ชม
ไปขับรถอีกล่ะกีวี ซื้อผักกัน ผักนอกผักใบบัวบกมา เพราะหยังเพราะว่าอยากปลูก กำละ10 บาทมันสิมีหาก เราจะเอาไปปลูก ปลูกเสริมจังได้เก็บกินโลด เสร็จแล้วจ้า ใบบัวบกหรือว่าผักนอกอีสานบ้านเราอ้าว ต้นนี้คือเพอเวอร์อยู่จังซี่ <laughs> แซมไหมแซมไหม อ้าวเสร็จแล้วจ้า ใบบัวบกกับผักชีใบเลื่อยหอมเปรย์บ้านเฮา อ้าวแผนกโคด แผนกโคดตัวจิ๋วมาโหดให้แม่ลูกรุ่นวันแม่ปลูกไหมไหม ผักนอกแม่นะ อ้าวโหดโหดโหด รดรดรด รดให้เปียกชุ่มเลยนะจ๊ะ คุณกีวี่ขา ช่วงนี้ปิดยาวเหมือนปิดเทอมเลย ปิดโควิด ปิดตั้งแต่วันที่8 มกราคมจนถึงเดี๋ยวนี้ คุณครูแจ้งว่าปิดถึงวันที่25 มกราคม เอาเสร็จแล้วลูก รดอันอื่นบ้างลูก ผักบุ้งให้แม่หน่อยผักบุ้ง ผักบุ้งผักบุ้ง เวลาเรากินหมูกระทะเนื้อย่างเราก็เอาผักบุ้งแม่นี่แหละไปทำให้มันโตก่อน ผักกาดขาวน้อยบ่งท่านละแล้ว มันยังบ่ใหญ่ปานใดก็เลยบ่ได้เอาไปบ่ง เสร็จแล้ว เรียบร้อย ห่างนอนกินมันมักเห็บของโปรด คักเนาะ
อ่ะ
<laughs>
อืมครับ
เฮ้ย นี่มันมักเห็บ อันนี้นี่จ้ามันมักเห็บ เป็นยังสี่บ่มันมักเห็บ
แม่
มันคือบ่หวานบ่หยังคือเป็นจืดจืดแซ่บตรงไหน
ไม่ มันหอมมันเหนียว
มักบ่คือกันเนาะ มาโซ่ขาขาวคักแต่บัดนี้
มันจะ อืม
<laughs> ขาวเกิงหนึ่งดำเกิงหนึ่ง
ปวด ปวด
เอ้ยเหยียบผักแม่เด้อลูกเด้อ สายยางวางไว้ก่อนแล้วค่อยดึงลูก วางไว้ก่อนแล้วก็ไปดึง อย่าให้มันจิ้มต้นผักแม่เด้อ หืม ไม่น้อยกับของรองเท้าล่ม รองเท้าใหญ่ก็ คน โอ้ยดึงเกินไปลูกตึงตึง ตึงตึงก๊อกจะหัก ดึงกลับไปผักหวานจะโดนต้นผักหวานป่าแม่เด้อนั่น ผักหวานป่าแม่กำลังสิใหญ่ เออดึงเฉพาะอันนี้สิที่ตัวเองจะเอามา เอาลดลดลด พนักงานตัวจิ๋ว